สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ไอด้าเวสป้าจะพาไปจิบกาแฟในร้านทองกันค่ะ
ร้านชื่อว่า Xin Coffee and Co นะครับ โอ้โห เข้ามาปุ๊บสวยงามมากเลยครับ แล้วก็หาโต๊ะนั่งกันเลยนะครับ
คาเฟ่ที่นี่ renovate ร้านทองของอาม่าที่อายุมากกว่า ห้าสิบสอง ปี ให้กลับมามีชีวิตชีวาขึ้น ดูแปลกใหม่ไม่เหมือนใครค่ะทุกคน
มันมีชั้นสองด้วยครับ เราก็ขึ้นไปเลย นี่แล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็เดินขึ้นไป เสร็จแล้วครับ นี่มันสามารถนั่งชั้นสองได้ด้วยนะครับ เราเห็นด้านล่างด้วยครับ ก็ไปดูอยู่ แล้วมันมี ให้ถ่ายที่ที่ให้ถ่ายรูปด้วยครับ นี่ แล้วก็เปิดประตูไปเลย แล้วก็เปิดประตูกันเลยครับ นี่ข้างๆนี้ก็มีให้ถ่ายรูปนี่ เปิดเข้าไปสวยมากเลยครับ นี่ เป็นไรไม่ก็ไม่รู้นะครับ พูดแต่นี่นี่นี่
<laughs> มุมถ่ายรูปมีมุมถ่ายสวยๆให้ถ่ายรูปเต็มไปหมดเลยนะคะสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปค่ะ
ครับเราก็ถ่ายรูป เสร็จแล้วนะครับ แรกๆก็อยากไปดูว่ามันจะมีอะไร นี่ครับ <laughs> พูดแต่นี่อีกแล้วครับ นี่แล้วก็จะไปสำรวจตรงนั้น ตรงนี้โอ้โหสวยมากเลยครับพอหันกล้องแบบนี้ถ่ายรูปเสร็จแล้วอ้าว แล้วแล้วล้มครับ นี่เป็นไรไม่รู้ ลงมาแล้วครับชั้นสามก็ขึ้นไม่ได้นะครับ แต่เขาสำหรับพนักงาน แล้วอาหารก็มาแล้ว
เป็นประมาณ
นี่
summer อะไรสักอย่างนี้นะคะจำไม่ได้
ซัมเมอร์ซี
ใช่ค่ะ summer sea ค่ะ เป็นบลูฮาวายผสมอีกหลายอย่างค่ะ มันทำให้อร่อยมากค่ะ เขาบอกเมนูนี้เมเมนูที่เด็กชอบกินค่ะ
แล้วตรงแล้วตรงขอบขอบแก้วมันจะมีเกลือให้ด้วยครับ
นี่ทุกคนป๊าป๊าก็ชิมละ เรียบร้อย แล้วก็สั่งโดนัทมาด้วยนะทุกคน แต่ไม่ได้ถ่ายโดนัทละกินหมดก่อน อันนี้ก็เวทป้า
นี่ครับเห็นจานกับส้อมนั้นไหมครับ กินหมดไปแล้ว
ใช่ ที่นี่ติดถนนใกล้กับตลาด ตลาดลานโพนาเกลือนะทุกคน ที่นี่เปิดวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ แปดโมงถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะทุกคน